สวัสดีครับกับ LINE Rangers ช่วงนี้ก็เล่นเรื่อยเปื่อยนะ อันนี้ก็เป็น ID ที่ 4 เลย อันนี้เอามาเฝ้ากิวครับ แต่เวลาว่างๆ อารมณ์เหงาๆก็เปิดไอ้นี่ออกมาเล่นๆ ก็ได้มาตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ ออกกับ ID เนี่ย ผมก็รีวิวไม่ได้ไง เพราะเกียร์ก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี ก็ต้องกดขำๆอย่างเดียวครับ ไม่ได้อยู่กิวอ่อนๆด้วยไปอยู่กิวเก่ง ก็เอามาเฝ้ากิวอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีของไปเดี๋ยวก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะ นี่วิธีหาบี้อีกทางหนึ่งครับ ก็ทำ master ก็บอกไปเยอะแล้วล่ะ เนี่ยรวมร่างให้มัน max ซะ แค่นี้เอง ตอนเริ่มเล่นใหม่ๆทำไปเลยครับ แล้วอย่าลืมเก็บสมบัติครับ ช่วงนี้สมบัติ2เท่า ก็เต็มเลยอ่ะ อันไหนเต็ม อันไหนสำคัญนี่อัพเต็มอะครับ เกี่ยวกับการใช้แร่ครับ ให้สำคัญที่สุด ให้เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ทั้งแร่เด้งเร็ว ความจุแร่ ค่าบอลได้แร่ ลดแร่ในการเรียกใช้เรนเจอร์เนี่ย เอาไว้เต็มครับ โอกาสมาแล้ว ไปลุยกันขำๆ นี่ก็บอกแล้วนะ แต่ก็มีถามอีก กระผมก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร เมื่อท่านไม่ดูกันไม่จริงนี่หว่า อ้าว คนเทพมาแล้วว่ะ ไม่เป็นไรข้ามไป เดี๋ยวพอได้ลดการใช้แร่มานี่ก็สบายขึ้นเยอะ แต่กระตุกนะ ลดไปสัก 10-20% ได้มั้งครับ มาแล้ว skill มันโหดนะ ก็ขวาดได้อะครับ skill โจมตีก็ตุ้มเลย แล้ว skill buff ตีเร็วกับวิ่งเร็วใช่ป่ะ อ่ะ ไม่ติด มาแล้ว เนี่ย อมตะ2วิจบพอดี เป็นไง ID ไก่ที่แม่งโคตรเทพเลย ตัวชนสายโจมตีที่ดีที่สุด ตัวชนสายว่องไวที่ดีที่สุด แถมได้ตัวใหม่มาอีก โอ้โห ตัวท็อปมาละ เดี๋ยวจะเล่นให้ถึง 192 แล้วกัน เนี่ยกากๆอย่างนี้ก็หลุดมาถึงตรงนี้ได้นะ ก็หาเพื่อนเทพครับ ก็สอนไปอีกแล้ว ก็ถามอีก งงว่ะ <laughs> งงอะครับ บางทีผมก็งง คือที่จริงถ้าตามกันจริงๆอ่ะมันรู้นะเพราะบอกตลอดเลย IDP เขาเพิ่งสอนไปเอง เพิ่งให้ลิงก์ไปจนเขาแอดกันจนครบแล้วครับเผลอแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ตีเร็วขึ้นจริงๆนะ พอได้รับบัฟตีเร็วเนี่ย ติดอีกไหม ดูที่ตัวไหนดีตัวนี้ดีกว่า ไม่ติดเลยอะ ช่วยไม่ได้ครับไม่มีเกียร์ ตีเร็วไปให้เขา โอ้โหได้อ่างเอ้ยยืนเท่าอ่างเลยเหรอ ที่น้องเขาว่าให้เอามาตีป้อมมันก็ ถ้ามันยืนเท่าอ่างก็ได้นะ แต่ก็ต้องกลับไปใช้อ่างอะครับ เนี่ยสมบัติมันออกง่ายขึ้นนะครับสบายเลย โอกาสทองแล้วใครเก็บยังไม่ครบนี่จัดการซะ เดี๋ยวจะถามอีกไหมว่าทำไมขนนกเยอะ <laughs> มันไม่ค่อยได้เล่นครับเอามารับขนนกแล้วก็ออกจากเกม อีเวนต์รายวันอะไรพวกเนี้ยก็รับเสร็จก็ออก ระยะอมตะมาถึงชูด้วยใช่ไหม ตุ้ม ตีเร็วขึ้นไหม คือการวิ่งก็ไม่ค่อยวิ่งเร็วไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกนะ นอกจาก PVP แบบมากันเยอะๆถ้าเข้า ระยะ skill อมตะอะไรวูบเลย มันจะเร็วกันสุดๆเลยแหละทีนี้ พวกแนวหน้าจะวิ่งไปถึงทันที และจังหวะโต้กลับเนี่ยแบบกำลังยื้อได้ที่อ่ะ แล้วเราจะปิดเกมอ่ะพายุพัดวูบวิ่งตามถึง แป๊บเดียวป้อมแตก และตีเร็วนี่ก็ช่วยพวกตีป้อมเหมือนกันตัวตีป้อมก็จะตีเร็วขึ้นอีก นะน่าจะเป็นอย่างนั้น บางทีก็ไม่แน่ใจอ่ะ เซตจบ คือมีเพื่อนเทพมาไงเนี่ยถ้าถึงด่านเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ192หรือเปล่า87 88 89 90 88 89 90 91 92ครับถึงด่านละพันด่าน192ไอเทมก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีก ไป ของแก๊ง channel ก็ทำไปแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย รีวิวตัวเนี้ย channel อื่นด้วยหรือเปล่านะ ก็ไปดูเขาแล้วกัน เขาน่าจะใส่เกียร์สอนใส่เกียร์ไปอีก ไอดีนี้ก็มาดู ไก่เล่นแล้วกัน <laughs> เฮ้ยได้รับ buff จากไอ้นี่ด้วยเอ็ดเวิร์ดด้วยเว้ย ก็ดีจะตีแรงขึ้นไปอีกโหโหดเหมือนกันนะถ้าอย่างเงี้ย มันเป็นจุดที่ดีครับระยะประมาณเนี้ย เพราะยังไงถ้า จะไปยืน ใกล้กว่านี้ก็จะโดน skill เยอะโดนตีธรรมดาอีก แต่ถ้าไปยืนไกลกว่านี้ก็ จะไม่ค่อยได้รับ buff เพื่อนไง ถ้ายืนประมาณเนี้ย buff จากแนวหลังมันก็ได้ buff จากแนวหน้ามันก็ได้ไง มันก็ดีตรงนี้แหละ โอ้สเปซกว้างเว้ยตัวไหนวะ อ่ะทนหน่อยใกล้จบแล้ว เดี๋ยวสู้เสร็จเดี๋ยวไปด่านพิเศษ เพื่อนใช้คุ้มเลย เพื่อนก็แฟนเพจผมนะ ลิงก์ใต้คลิปนะ <laughs> มาบอกหน่อยก็ได้ปะ เหนื่อยกันนะ ส่วนแอด ID เปล่าก็ไม่มีแล้วนะเขาแอดกันเต็มแล้ว ก็ไปตามเพจนั่นนะครับ เขาว่าเขาจะทำเดือนละ100 ID ใครสะดวกเข้าไปตามเอาเองแล้วกัน คลิปไหนก็ไม่รู้ไปหาเอาเองเว้ยไม่หาก็อด คิคิคิ น่าเบื่อแล้วป่ะ ไป เล่นด่านไม่เสร็จเลยแล้วกัน <laughs> ก็ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซาก คือสำหรับ ID ไก่หรือผู้เล่นใหม่เนี่ย คือมายังไงก็ชอบหมดอะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ดีตรงมันเสก หอยสังนี่มาได้แหละ ก็เป็นตัวชนที่ดีนะแถมได้รับบัฟด้วยตัวเนี่ย คือถ้าเกิดมาแล้วได้อมตะจากตัวเนี่ยก็ ชนได้อีก 2-3 วิก็ยังดีแล้วถ้ามีอย่างละ5ตัวเนี่ยก็เสกกันรัวๆเลยอมตะกันรัวๆเลยล่ะ เหมือนมาชนเพิ่มนี่ก็ แค่ skill 8 ดาวก็มันแรงไง สอยแนวหลังส่วนใหญ่ตายเกลี้ยงเลยแม้จะไม่มีเกียร์ก็เถอะ ส่วนลิซ่าก็มีกันทุกคนก็ต้องใช้แล้วนะ จะตีป้อมหรืออะไรก็แล้วแต่ เจนนี่ก็มีครับ นี่ก็ buff แต่แนวหน้านี่ หน้าถึงกลางๆมะนาวก็ไล่เก็บอยู่ครับ ไปคร่าวๆให้ดูนะว่าได้อะไรบ้างที่เหลือก็ไม่มีดีแล้วนี่หว่า ส่วน ID ที่3 8 ดาวธรรมดามาเพียบเลยอ่ะ คือก็น่าเปิดให้ดูก็คงจะอิจฉากัน <laughs> มาเยอะมาก เยอะจนเฮ้ยให้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็เป็นตัวทั่วๆไปนะมันก็ไม่ได้เทพ เนี่ย ID นี้ก็ได้ประมาณด่านนี้ เขาต้องเลือกเพื่อนนิดนึง เท่าที่จดไว้ก็ต้องจดครับ เขาจดคนที่เขาจัดทีม ช่วยเราตีป้อมได้ รอบแรกโหลดนานหน่อยครับ เพื่อนไม่เยอะเนี่ยยังโหลดนานเลย คือพอจดแล้วรู้สึกดีขึ้นนะ ด่านที่สู้เองไม่ได้เขามาช่วยนี่สบายเลย เนี่ย แต่พอสู้เองได้ก็จะดีขึ้นนะ แต่ตอนแรกก็ต้องทำใจครับ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่ไอเทมยังกากอยู่ก็ลำบากนิดนึง เอา skill หน่อยดิ ตุ้มเดียวไม่ตายว่ะก็ตายบ้าง เนี่ยเขาก็ช่วยเราผ่านได้ น้องก็จดชื่อเขาไว้เลยว่า คนนี้สามารถช่วยให้เราผ่านด่านยากๆได้ คราวหน้าก็เรียกใช้อีก เพราะไม่งั้นก็เสร็จ มั่วๆมาแล้วเขาไม่จัดทีมไว้เผื่อเราก็เสร็จเลย ไปสุ่มหายกันดีกว่า เสียงสั่นนะ เอาเสียงลงแป๊บ เดี๋ยวนี้ก็เลิกเล็งแล้วนะครับ <laughs> เสียสายตาเปล่าๆมันล็อกผลตั้งแต่จบเกมแล้วครับ จบเกมปุ๊บมันก็ Random มาแล้ว ไอ้นี่มันก็แค่แสดงให้ดูเฉย ด่านนี้ยากไหมนะ ไม่แน่ใจ ก็ลองมั่วๆดูก็ได้ กดผิดเลย ที่จริงเราต้องปล่อยตัวตีป้อมไง เวละตีไม่เข้า เข้านี่ อ๋อ ลิซ่าเพื่อน ก็ใช้ได้ ใช้ได้ รอดไป เนี่ย ถ้าจะจัดมาช่วยก็ประมาณนี้ครับ ตัวชนต้องมี และตัวตีป้อมต้องมี แค่นี้ก็ยังดีไง ส่วนจะตีเดี่ยวตีสปาร์ตก็อีกเรื่อง แต่ตัวชนก็ควรมีให้ เพราะ ถ้าเราเล่นเองอ่ะ ไม่มีปัญญามีตัวชนดีๆหรอก น้องมือใหม่ก็ดูประมาณนี้ทำตามได้ก็ดี น่าจะช่วยได้เยอะเลยล่ะ ตอนนี้คิดถึงขนาดเอาตัวเจมเวทครับ มาตีป้อม ประสบการณ์ไม่ได้เลยอ่ะ อึส 1รูบี้ แต่เมื่อวานได้เยอะนะ 20-30 เลยอะรอบนี้ก็เหลือ1แล้วมันก็ช็อกว่ะ ด่านพวกนี้ไม่ยากก็เอาแค่เลเวลสูงๆก็ได้ครับ ลืมอีกอะ ลืมสเต็ป จะถามอีกไหมว่าทำไมไม่อัพบ้าน <laughs> ไม่สอนแล้วกัน ถือว่าเลเวลไม่เท่ากันละ สอนแล้วก็เหนื่อย แต่ก็เป็นห่วงอีกว่าก็ กว่าจะรู้ว่าทำไมไม่อัพก็คงจะเลิกเล่นไปแล้ว คงไปทำอย่างอื่นแล้ว ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว <laughs> แล้วก็อะไรอีก พี่ขอ ID นี้ได้ไหม พี่เดี๋ยวผมเล่นให้ ไม่ต้องครับ ขอบคุณมาก ถามซื้อถามขายนี่บางทีก็ขอลบนะ คือไม่แนะนำให้ซื้อหรือขายเลย บางทีก็สงสัย เอ๊ะ น้องไว้ใจกันได้ไงวะ นี่ยังไงมาแล้วครับ 30 ปี เซฟเลยไว้หลอกคนเข้ามาดูคลิป น้องพี่ไม่ อีกฝ่ายเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ น้องไปไว้ใจเขาได้ไงวะ เอา ID ของตัวเองไปให้เขาอ่ะ มั่นใจอ่ะว่าเขา จะให้เงินคุณ แล้ว ID คุณมันไม่มีค่าเลยเหรอ หรือมีราคาเท่าไหร่ 100 เดียว 200 แค่นั้นเองเหรอ ก็ไม่รู้นะบางที คือถ้าเขาเอาไปแล้วเขาเอาไปทำเรื่องไม่ดีขึ้นมา น้องอาจจะซวยไปด้วยนะ ก็งงอยู่ เอ้ย ไว้ใจกันได้ไงวะ โอ้ ได้อีก20ว่ะเฮ้ย ดี สุดยอด เยี่ยม ได้เฉพาะ ID นี้ไง ID เล่นใหม่เนี่ยออกดี ID หลักก็เล่นให้ดูแล้วนี่ ก็เป็นยังไง ไม่ต้องพูดเลยแล้วกัน คนนี้เขาก็พอจัดทีมช่วยนะ อันนี้เริ่มง่ายแล้วไม่ต้องให้เพื่อนช่วยก็ได้มั้ง ก็เป็นห่วงอะนะ เพราะบางทีก็เห็นอยู่แหละ เดี๋ยวก็มาโดนหลอก โดนหลอก โห ID คุณเอาไปขาย แล้วมันจะมาถามซื้อ ID ผมเนี่ย คิดว่าพี่จะขายเท่าไหร่ 300 ตลกเหอะ เอาไปทำเงินได้เป็นแสน <laughs> ถ้าเอา 300 บางทีอาจจะเป็น ปัญหาระดับประเทศเลยนะ คือน้องไม่รู้วิธี ไม่รู้คุณค่าไง ว่า อะไรมันมีค่า อะไรมันไม่มีค่า แล้วเงินเขาหาเงินกันจากไหน คือถ้ายังเด็กอยู่ก็โอเคอะ แต่บางทีก็ควรจะรู้ไง เดี๋ยวไว้ด่านยากๆแล้วกัน คือเขาควรจะสอนบ้างไงโรงเรียนสอนแต่อะไรก็ไม่รู้ เครียดด่า <laughs> เครียดบ่น ลามปามไปทั่วเลยช่วงนี้ คือเขาควรจะสอนวิธีหาเงินให้น้องๆอ่ะ น้องจะได้รู้ว่าเอ้ยวิธีไหนที่ได้เงินมาบ้างอะไรคือ การทำงานคืออะไรความอดทนในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยควรจะสอนไง สอนแบบจริงจังด้วยนะให้ทำงานจริงๆให้ได้เงินจริงๆคือถ้าโรงเรียนไหนสอนแบบนี้น้องพี่แนะนำให้น้องเข้าไปเรียนดีกว่า คือสอนแต่ในตำราสอนแต่วิชาการ มันไม่เข้าใจชีวิตไง ก็หายแดงทั้งวันนะ ปิดด้วย1 B แต่ก็คุ้มอยู่นะ ได้50 B หลักๆเลยมาด่านยากอีกรอบแล้วกันครับ ก็ ให้ผู้ปกครองสอนแล้วกันบ้านใครมีร้านค้านี่สบายเลยรู้เลยว่า ถ้าทำจริงจังอะนะ ป่าโหลดนาน เป็นไงเพื่อนเก่งแม่งสับแหลกเลยตัวธนู <laughs> ยิงปั้งปั้งปั้งเลย ก็อย่าลืม เขาคงไม่มีใครทำอ่ะนะ คุณลุงคนนั้นเขาจะเน้นเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะเขาก็มาแบบ ในระบบเหมือนกันอะ งานได้เงินเดือนอะ เขาก็อาจจะให้อยากไปเป็นแบบแนวทางของแกไง แต่ถ้าเด็กมันไม่รู้ว่า เงินหาจากไหนเงินมันงอกมาจากไหน แต่มันอยากได้แต่มันหาไม่เป็นอ่ะ มันก็จะไปใช้วิธีที่ไม่ดีไง ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาใหญ่ก็ได้ ก็ต้องสอนตัวเองแล้วกันครับคนผู้ปกครอง <laughs> โยนภาระเลย คือก็อยากให้เด็กๆรู้ยังไงเพราะเห็นซื้อขายไอเดีย150 บาท คือมัน จะดีอ่ะ คือมันเอาไปทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ เอาไปทำเรื่องผิดกฎหมายได้เยอะแยะเลยนะ ระวังเหอะ คือถ้าพอเขาพิสูจน์แล้วอะน้องอาจจะไม่ผิดหรอก เขามี วิธีพิสูจน์ได้อยู่แหละ แต่ระหว่างนั้นก็ต้องมีการที่เรียกว่าสอบปากคำ คือเขาก็จะเชิญน้องไป สอบถามว่าคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เขาก็ น้องก็ต้องไปตอบคำถามว่าอ๋อผมขาย ID นี้ให้คนคนนี้ครับ แล้วได้เงินมาเท่านี้เท่านี้ ส่วนที่เหลือไม่เกี่ยวครับผมไม่ทราบหรืออะไรประมาณเนี้ย แต่เขาคงไม่จบแค่นี้นะเขาก็จะซักน้องไปเรื่อยๆซักถามน้องไปเรื่อยๆ แต่อาจจะไม่ได้เรียกแค่ครั้งเดียวอาจจะเรียก 2-3 วันต้องไปครั้งหนึ่ง อีก 2-3 วันต้องไปครั้งหนึ่ง ไปขึ้นศาลก็ต้องเรียกไปให้ ในศาลอีก คืออยู่ดีๆก็อาจจะเกิดเรื่องบ้าๆบอๆอยู่ดีๆก็ต้องไปเหนื่อย ซึ่งไม่ไปก็ไม่ได้ไม่ไปก็หลบเลี่ยงอีก ก็ จะขายก็ไม่ว่าคือถ้าไม่ซวยจริงๆอะนะ แต่มันอาจจะมีไงคนที่มันจ้องจะทำเรื่องพวกนี้อยู่ก็ระวังด้วย เตือนเยอะนะ ไซเบอร์ไงไว้ใจกันง่ายเหลือเกินใครก็ไม่รู้ ว่า พอไหมเนี่ยเล่นเบื่อแล้วว่า ยาวเหลือเกิน อ่ะไปPVP กันขำๆอีกรอบแล้วกันสักรอบแล้วกัน เนี่ยขอด่านนี้อีกด่านหนึ่งอยากรู้ได้สมบัติอะไร มันน่าจะ drop ง่ายอยู่ ในที่สุดก็ถึงแซลลี่สักที โคตรเหนื่อย ทั้งครบทุก ID และ4 ID โอ้โหเพื่อนตีป้อม ตุ้มตั้มเลย เดี๋ยวเพื่อนเลเวลน้อยๆผมเอามาผ่านด่านทั่วๆไปนี่แหละ เย้โอ้โห3ดาวเลยยอดเยี่ยมมาก ไป PVP สักรอบ ได้อะไรเอ่ย เกี่ยวกับรถแร่จะชอบมากเลยโอ้เพิ่มขอยเซ็ง เนี่ยเงินก็เยอะเห็นป่ะแล้วนี่อัปเกรดครับ เน้นแร่ เน้นแร่ เอาแค่นี้ก่อนในช่วงแรกเอาแค่นี้ก่อนเลย จะดื้ออย่าเถียง คือบางทีก็เจอเถียงไง เจอด่าด้วยซ้ำโง่ทำไมอัพอย่างนี้วะต้องอัพอันนี้ดิ แม่งเลเวลน้อยกูต้องเยอะ อะไรวะ เนี่ยถ้าสุ่มเจอคนไทยก็จะว่ากันนะครับเพราะ <laughs> คนไทยแม่งเพียบเลย แม้แต่ในแรงสูงๆก็เจอแต่คนไทยอะ ก็เบื่อเหมือนกัน มือใหม่กากๆเล่นไม่เก่งควรจะสู้ระดับไหน ตัวที่น่ากลัวอย่างนี้ก็คือแมว แมวมันตีทะลุ ทั้งฉากโดนแนวหลัง อันตราย ถ้ากลัวก็เลี่ยงไป ข้อดีของการอยู่กิลด์ดีๆ ก็คือมี Guardian ให้ใช้ <laughs> ดีอย่างเดียว แต่ไม่ได้ raid นะ เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มาเรียกลูกน้องได้ไง ก็จัดไปดีกว่า ที่เหลือก็เน้นกดแรกกับเรียกตัวนี้ไปนี่แหละ โอ้ล้มแล้วเหรอ นี่ไงมีแมวน่ากลัวนี่แหละ แมวมันอาจจะถึงแนวหลังอะ เนี่ยมือใหม่ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอ้ยจบเร็วจัง เล่นแบบมือใหม่ก็คือ หลีกเลี่ยงเจอกับตัวที่อัดถึงแนวหลัง แล้วก็ใช้ตัวชนไปรับ damage อย่างนี้มีไหม สบาย ดูเลเวลเขาด้วยนะ เพราะยิ่งเลเวลสูงก็มีสมบัติดีๆครับ สมบัติที่แนะนำให้เก็บเมื่อกี้นั่นแหละ ทั้งแร่เด้งเร็วเนี่ย พอแร่เด้งเร็วก็เรียก ranger ได้เร็ว เห็นชัดเลยนะ บางทีเราก็ห้าวไงตีข้ามขั้น แต่ไปท้าสู้กับคนเก่ง เงิบดิ แม่ง ranger ออกมาเป็น 4-5 ตัว พูบพูบพูบออกมาเลย อ่ะหลุดแล้วเว้ยเนี่ยไม่มีตัวชนก็แนวหลังแล้วก็ถูกโจมตี ตุ้ม และไอ้นี่ก็ไม่ออกลูกน้องเลย ไม่ออก skill เลย มาสักที โอ้ buff พลังก็ยังดี มาแล้ว แต่อย่างว่าครับ มันไม่มีเกียร์ใส่ก็ได้เท่านี้แหละ ช้าจัง แต่ถ้าอัพเลือดป้อมเยอะ ก็โอเค ก็ดีอย่างที่เห็น คือกว่าจะจบได้มันนาน แต่ถ้าคุณถูกต้อนอยู่อย่างเงี้ย เลือดคุณ10 ล้านก็แพ้อยู่ดี เพราะคุณไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นอะอยู่แต่ตรงนั้นอะ พอเข้าใจเลยหรือเปล่า ไปเรียกไปอีกตัว เนี่ยเลือดป้อมเท่าไหร่เดีย อัพไปดิ ก็โดนไล่ตีอยู่อย่างนั้นอะไม่ได้ไปไหนหรอก เว้นแต่คุณเก่งอะถ้าคุณเก่งแล้วอะ ก็ควรมีแหละครับ ดูระยะ buff เอาเองนะ ได้ buff จากตัวนี้นี่นี่ด้วย เลือดเยอะแต่ถ้าถูกต้อนเนี่ย ดันกลับไม่ได้อะมันก็แพ้อยู่ดีไง ปะอีกตานึง ชนะไง ชนะก็เล่นต่อ มีน่ากลัวไหม ไม่มีอย่างนี้สบายเลยครับ บาสครับ ขอตีนะครับ ก็ตีคืนก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ไม่ค่อยแคร์ครับ เล่นขำๆ คือแต่อย่ามาไทยไม่ตีไทยกับเลเวลต่ำๆเลยวะ <laughs> มันไม่มีทางเลือกหรอกครับ และบางทีไม่มีเงินเหลือเฟือพอที่จะไปทำด้วย โอ้เจออมตะนี้ก็เล่นยากเว้ย แสดงว่าก็พอเล่นเป็น ไม่แน่ก็เลิกเล่นไปนานก็แค่นั้นเอง อ้าว โอ้ ป้อมเลเวลต่ำกูอีก <laughs> ต่ำกว่าผมอีก จบเร็ว ก็พอแล้วเหนื่อย แต้มน้อยไม่เป็นไรครับ กดขำๆ เดือนนี้ก็ดูเหมือนจะแจกง่ายนะ ถ้าแจกง่ายนี่ผมก็แนะนำให้ไม่ต้องรีบอะครับ ประหยัด ruby ไว้ยิ่งได้ ruby แบบง่ายๆอย่างนี้ก็ดี เราก็เก็บไว้ทำอย่างอื่น ถ้าตัวไม่ limited อีกก็สบายเลย แต่นอกจากช่วงปลายเดือนแล้ว เนี่ยผมได้แต่ตัวเนี้ย แมวไม่ออกให้สักตัวเลย 4 ID ไม่มีแมวสักตัว แล้วอยากได้จริงๆ อยากได้มาเล่นมาลองเล่นก็ค่อยเปิดก็ได้ แต่ตอนนี้ก็เปิดขำๆ พอแก้เบื่อไปสัก ชุด2ชุดพอแล้ว แล้วเก็บบี้ไว้เดือนหน้าเดือนต่อไปดีกว่า ทั้งเกียร์เทพๆหรืออะไรเทพๆอีกเยอะแยะ มาทุ่มเปิดกับไอ้ตัวนี้ มันก็ไม่ได้ เทพถึงขนาดต้องมีไง โอเค แค่นี้กัน สวัสดีครับ